เส้นทางการเงิน บอสดารา รับจากดิไอคอนอึ้งสุด บอสกัน เยอะมากคนอื่นเทียบไม่ติด ผลสอบเส้นทางการเงิน บอสดารา รับโอนจากดิไอคอนอึ้งสุด บอสกัน รับโอนฉ่ำมากไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับความคืบหน้าการตรวจสอบความเชื่อมโยงเส้นทางการเงินของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป กับกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด ราย โดยเฉพาะกลุ่มบอสที่เป็นศิลปินดารา ที่ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือ ปปง ได้ร่วมกันตรวจสอบรวมกับทางตำรวจสอบสวนกลางก่อนหน้านี้ ผลการตรวจสอบเส้นทางการเงิน บอสกัน เบื้องต้นผลการตรวจสอบพบว่า ในส่วนของนายกันกันตถาวรหรือ บอสกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันมีเงินโอนจากบัญชีบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป เข้าบัญชีจำนวน สามสิบสาม ครั้งรวมเป็นเงิน เจ็ดสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบหกจุดแปดศูนย์ บาท โดยแบ่งเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง ครั้งรวมเป็นเงิน ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปดจุดสามสอง บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบห้า ครั้งรวมเป็นเงิน สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหกสี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบ ครั้งรวมเป็นเงิน ยี่สิบสามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ห้าสิบสามจุดศูนย์สี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก ครั้งรวมเป็นเงิน แปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบจุดแปดศูนย์ บาท ผลการตรวจสอบเส้นทางการเงิน บอสมิน ส่วนนางสาวพิชยาวัฒนามนตรีหรือ บอสมิน มีการรับโอนเงินจากบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้า ครั้งรวมเป็นเงิน สิบเอ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่สี่ บาท โดยแบ่งเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ด ครั้งเป็นเงิน แปดล้าน ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันยี่สิบสี่จุดสามสี่ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง ครั้งเป็นเงิน สองล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ บาท ผลการตรวจสอบเส้นทางการเงิน บอสแซม ขณะที่นายยุรนันท์ ภมรมนตรีหรือ บอสแซม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการรับโอนเงินเข้ามาจำนวน สาม ครั้ง รวมเป็นเงิน สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาท แบ่งเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สอง ครั้งเป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่ง ครั้งเป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสามจุดสามสอง บาท มุมมองของชาวเน็ต อย่างไรก็ตามสำหรับเงินที่ถูกโอนมายังบุคคลทั้งสามบอสดาราเหล่านี้ จะเป็นในลักษณะส่วนแบ่งเงินรายได้ของบริษัท แตกต่างกับกลุ่มศิลปินดาราคนอื่นๆ อย่างบอย ปกรณ์หรือโดม ปกรณ์ ลัม ที่จะได้รับเป็นเงินค่าจ้างพรีเซนเตอร์ ซึ่งจะมีสัญญาการว่าจ้างเป็นรายปี ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าจำนวนเงินที่บอสกันได้รับนั้นสูงมาก และอาจเป็นไปได้ว่าบอสกันอาจมีส่วนร่วมในธุรกิจของ ดิไอคอน กรุ๊ป มากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีจำนวนเงินโอนเข้ามากที่สุด อาจเป็นช่วงเวลาที่บอสกันมีบทบาทสำคัญในธุรกิจของ ดิไอคอน กรุ๊ป และมีส่วนแบ่งกำไรมากเป็นพิเศษ นอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนยังตั้งข้อสังเกตว่า อาจมีการโยกย้ายเงินผ่านบัญชีของบอสกัน เพื่อทำให้เส้นทางการเงินของ ดิไอคอน กรุ๊ป ยากต่อการตรวจสอบ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ซึ่งเรื่องนี้อาจต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป สรุป ผลการตรวจสอบเส้นทางการเงินของบอสดารา พบว่าบอสกันมีเงินโอนจากบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป เข้าบัญชีมากที่สุดโดยมีจำนวนเงินสูงถึง เจ็ดสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบหกจุดแปดศูนย์ บาท ส่วนบอสมินและบอสแซมมีจำนวนเงินโอนเข้าบัญชีน้อยกว่า ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าจำนวนเงินที่บอสกันได้รับนั้นสูงมาก และอาจเป็นไปได้ว่าบอสกันอาจมีส่วนร่วมในธุรกิจของ ดิไอคอน กรุ๊ป มากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีจำนวนเงินโอนเข้ามากที่สุด อาจเป็นช่วงเวลาที่บอสกันมีบทบาทสำคัญในธุรกิจของ ดิไอคอน กรุ๊ป และมีส่วนแบ่งกำไรมากเป็นพิเศษ นอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนยังตั้งข้อสังเกตว่า อาจมีการโยกย้ายเงินผ่านบัญชีของบอสกัน เพื่อทำให้เส้นทางการเงินของ ดิไอคอน กรุ๊ป ยากต่อการตรวจสอบ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ซึ่งเรื่องนี้อาจต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป